งแล้วตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วนะ
หอมนะครับ
ไปเอารถออกมาก็ไม่มีเงินแล้ว
รายชื่อที่เอ่ยนะครับก็
ตอนนี้กำลังเริ่มต้นใหม่นะคะตอนนี้กำลัง
เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
นับ
หน้าลานนะครับ
หนึ่งเดินต้นใหม่อีกแล้วนะคะ
องค์พระปู่ปาริจิตนาคราช นะครับ
ย่าหนิงมาแล้วนะคะ
ยายชอบนับหนึ่งใหม่เรื่อยๆเลยนะคะ เอฟ ซี
ต้องบอกด้วยนะครับ
จะนับหนึ่งใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ
เพราะโฆษกยังใหม่นะครับ
เดี๋ยววันที่หนึ่งยายจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะเอฟ
ยังจำทำนองเพลงไม่ได้
ซี นะคะ
ต้องใช้เวลาอีกนาน
ขอบคุณเอฟ ซีที่น่ารักทุกท่านนะคะที่ให้สติกเกอร์ยายมา
นาน
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
พร้อมแค่สองท่านใช่ไหมครับ
ขอบคุณคุณเอสด้วยนะคะ
ลำเลยใช่ไหมครับ
ขอบคุณคุณสมรค่ะ
ยังไม่ลำเหรอ เนี่ยนางลำชุดนี้ลีลาเยอะเหลือเกินเนาะ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
อายุเยอะไม่พอยังลีลาอีก
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
นะ รอได้ครับโฆษกรอได้นะครับขอให้ท่านแต่งตัวมานะครับ อย่าลืมรูดซิปนะครับ ใครที่มีซิปก็อย่าลืมรูดซิปนะครับ โดยเฉพาะอดิศรนะครับ
อะไร
ไม่ค่อยรูดซิปนะครับ
คุณอะไร
คุณสมร
นี่นี่
คุณสมรขันธวงศ์
แล้วก็คุณนี้ล่ะ คุณสมร
คุณ คุณสมรขันธวงศ์
แล้วก็ นิกกี้
ก็ให้สองรอบ
ลำแทนหน่อยลูก
อ๋อขอบพระคุณค่ะ
เขา เขากลัวยายไม่ถึงไงเขาได้ยิน
อ๋อ ขอบพระคุณคุณสมรนะคะ
กลัวยายไม่ถึงร้อย
ขอบคุณค่ะ
อ๋อแม่บุญถิ่นถอดชุดแล้วนึกว่าไม่มีลำต่อใช่ไหม
ขอบพระคุณมากคุณสมรนะคะ โอ้ให้ยายสองรอบเลยโอ้ยขอบพระคุณยายถึงแล้วขอบพระคุณค่ะ
แหมคล่องแคล่วว่องไวเหลือเกินนะ จะไปไลฟ์สดต่อใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยถึงแล้วค่ะ เอฟ ซี โอ้ย yes ขอบคุณคุณสมรนะคะ
เชิญด้านหน้าได้เลยครับ
ขอบคุณมากเลย ยายถึงแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ ยายถึงแล้ว ขอบพระคุณค่ะ
แถวเรียงหนึ่งนะครับแถวเรียงหนึ่งนะครับ
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งขอให้ครอบครัวอบอุ่นนะคะ
แถวเรียงหนึ่งนะครับ
น่ารักที่สุดเลยขอบคุณค่ะ ถึงแล้ว โอ้ยถึงแล้วขอบคุณค่ะ
อะไรยายสมรถึงกับร้องไห้เลย
ดีใจถึงร้อยเหรียญแล้ว ขอบคุณค่ะ ถึงแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณทุกท่านเลย ขอบคุณคุณสมรนะคะ ขอให้มีแต่ความสุข ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ อยากดีใจ
รำขอพรให้คุณคิมมี่นะครับและครอบครัวนะครับจากสหรัฐอเมริกานะครับยู
ขอบคุณนะคะ วันนี้ยายมีความสุขแล้วนะคะ
เอสเอ นะครับ
ถึงแล้ว
ขอนะครับขอพรหน้าองค์ปู่ปริจิตนะครับ
โอ้ยทำได้แล้ว
งานธุรกิจเจริญก้าวหน้ามีลูกค้ามีคนรัก
แต่คุณสมรไม่ให้ยายก็ไม่ได้นะคะไม่ให้ยายก็ไม่ถึง ขอบพระคุณค่ะ
คนเมตตาเยอะๆ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดๆขอให้สมดัง ความมุ่งมั่นตั้งใจทุกประการนะครับ ก็ อวยพรให้คุณคิมมี่และครอบครัวนะครับจากสหรัฐอเมริกานะครับ มีความสุขนะครับ แล้วก็สมหวังในที่การงานธุรกิจเจริญก้าวหน้านะครับประนมมือขึ้นพร้อมๆกัน อย่าโซเลกันนะครับ
อย่าโซเล่
พนมมือขึ้น ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโกอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอ